น้องไม้
ไผ
น้อง
ยูทูบแด
ไผ
เขาสิ คนในโลก
น้องไม้
น้องไม้
เออ ไปใส่ยู
น้องไม้เฮ็ดหยัง
เออ น้ำ
ก็นี่ตัวแม่ แม่สิได้เห็นนะ
ให้น้อง
จูบน้ำ
ให้ชงจูบ เฮ้ย แอวลั่นปัดเนี่ย ลั่นปัด ลั่นปัดนะ เอามาส่องหยัง มาส่องหยังนี่หลายเนี่ย ฮะ ส่องหยังนี่
หนูแตงกวา จับแตงกวาอย่าใส่
ไหน
แตงกวา แตงกวา อุ้ย ปลา ปลา
ปลาไปเล่น ปลาไปเล่น แฟนคลับ